สวัสดีค่ะร้านป้าอ้อมซักอบรีดนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ทางร้านก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาแทงน้ำแตกหรือว่าแทงน้ำรั่วนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะว่าแทงน้ำคือส่วนไหนนะคะนี่นะคะก็จะเป็นส่วนนี้นะคะที่สามารถถอดออกเติมน้ำได้นะคะ แต่ถ้าหากเกิดว่าแทงน้ำแตกหรือว่าแทงน้ำรั่วนะคะ อย่าเพิ่งซื้อใหม่นะคะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ วิธีแก้ไขนะคะคือหาสายยางนะคะ มาต่อเข้ากับจุดนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวดูดน้ำจากแทงน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทางร้านก็ได้ทำตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แทงน้ำชำรุดนะคะ ก็คือให้หาภาชนะนะคะ ที่มีลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่สามารถจุน้ำได้เยอะด้วยนะคะ แล้วเจาะรูแบบนี้ค่ะ ให้มีขนาดเท่ากับสายยางนะคะ และปิดฝาให้มิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อสายยางนะคะ เข้ากับ ตัวดูดน้ำตรงนี้นะคะ นี่นะคะ และวางไว้บนโต๊ะหรือว่าชั้นนะคะ ที่มีความสูงกว่าโต๊ะรีดผ้าของเรานะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ แรงดันน้ำนะคะ ดันเข้าเตารีดดีนะคะ และน้ำก็จะปล่อยออกจากเตารีดได้อย่างดีเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำไม่ค่อยออกด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาง่าย ๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ